สีแดงในความเชื่อของแต่ละที่หมายความว่าอย่างไร เป็นสีมงคลเหมือนกันหมดไหม ไปดูครับ แม้ว่าเราจะรู้กันดีครับว่าสีแดงเป็นสีมงคลสำหรับชาวจีนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญกับสีนี้มากๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวจีนนะครับ เราก็มักจะเห็นสีแดงอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือธุรกิจต่างๆ รวมถึงในเทศกาลดังๆด้วยครับ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ในแต่ละทวีปทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับสีแดงที่แตกต่างกันไปครับ ในยุโรปนะครับ ชาวยุโรปเขาเชื่อว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีของสงครามนะครับ อย่างในอดีตเนี่ยชาวโรมันเนี่ยเขาใช้ธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มโจมตีข้าศึกครับ รวมทั้งบ่งบอกถึงความอันตราย อาจมาจากความที่พวกเขาเนี่ยคุ้นเคยจากสีของเลือดและก็ความร้อนของดวงอาทิตย์นะครับ ลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟหรือว่าไฟป่าเนี่ยจึงได้นำสีแดงมาใช้ควบคู่กับเรื่องของจราจรด้วยครับ เป็นสัญญาณให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวังอย่างสัญญาณไฟจราจรหรือสัญญาณเตือนภัยต่างๆครับ แต่ในขณะเดียวกันสีแดงสำหรับชาวยุโรปหรือชาติทางตะวันตกเนี่ยก็ยังหมายถึงความรักอีกด้วยครับ อย่างในวันวาเลนไทน์เป็นต้น มาดูที่แอฟริกากันบ้างครับสำหรับชาวแอฟริกาเนี่ยนะครับเขามีความเชื่อเกี่ยวกับสีแดงที่หลากหลายมากๆเลย เช่นในอียิปต์เนี่ยเขาจะเชื่อว่าสีแดงเป็นสีแห่งเสน่หาครับ เป็นสีที่น่าหลงไหลสีของความยั่วยวนนั่นเอง ส่วนชาวไนจีเรียเนี่ยจะเชื่อว่าสีแดงเชื่อมโยงกับความตาย การรุกรานและยังหมายถึงความมีชีวิตชีวาอีกด้วยครับส่วนชาวแอฟริกาใต้นะครับเขาจะให้ความหมายกับสีแดงว่าเป็นสีแห่งความโศกเศร้าครับอ่าอันนี้ค่อนข้างแปลกใช่ไหมเพราะเรามักจะได้ยินว่าสีดำหรือว่าสีเทาสีน้ำเงินมากกว่าที่จะหมายถึงความโศกเศร้าหม่นหมอง ซึ่งตรงกันข้ามกับชาวเอเชียเลยครับที่ส่วนใหญ่จะให้ความหมายกับสีแดงในทางบวกซะมากกว่าชาวเอเชียส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่าสีแดงเป็นสีมงคลนะครับสื่อถึงโชคลาภนะครับและความสนุกสนานรวมถึงยังมีการเชื่อมโยงกับไฟและพระอาทิตย์ในทางบวกอย่างในจีนหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชิดชูพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ใช้สีแดงกันเยอะมากๆถ้าเป็นในไทยเนี่ยครับเขาจะถือว่าเป็นสีของชนชั้นสูงสามัญชนทั่วไปเนี่ยไม่ควรใช้นะครับตัดภาพมาดูแถวตะวันออกกลางนะครับทางอิหร่านเนี่ยเขายังนับว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีของความกล้าหาญนะครับมักจะใช้เวลาที่ออกรบหรือว่าทำสงครามกันคล้ายๆกับของยุโรปนั่นแหละครับแต่ทางชาวยิวเองเนี่ยนะครับเขากลับมองว่ามันเป็นสีของบาปและการเสียสละนะครับเพราะเชื่อมโยงกับสีของเลือดจากการเสียสละของพระเยซูนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อของสีแดงที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละมุมโลกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละที่เนี่ยเขาเชื่อไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการจะใช้สีแดงในการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางธุรกิจหรือการนำเสนอต่างๆเนี่ยอาจจะต้องศึกษาบริบททางวัฒนธรรมให้ดีนะครับ ป้องกันเอาไว้ไม่ให้เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือว่าความเข้าใจผิดไปคนละอย่างนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดผลลัพธ์แย่ๆแทนก็ได้ครับ ส่วน list หน้าเราจะเอาอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ